โอเคครับผมก็อยู่กับผมช่อง yongya ครับ วันนี้ผมจะมาสอนแลก Iconic Moment นะครับ คือผมผมเล่น full เรอัลมาดริดไง แต่แต่ผมขาดอยู่ตัวหนึ่งตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือ Roberto Carlos ครับแบ็กซ้าย คือถ้าผมได้แบ็กซ้ายนี่คือเต็มทีมเลยครับ ผมได้ได้ทุกตัวแล้ว เท่าที่เกมตัวเกมปล่อยมาให้เปิดนะครับ คือมาครับ ผมจะไปสอนแลกกัน นี่ครับ อันดับแรกไปที่นี้ร้านค้าแล้วก็ไปที่ eFootball Point นะครับ นี่ครับ กดรูป Player นะครับ ตรงซ้ายมือ ชุดก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มีบาติสตูต้า ลุงเบิร์ก แล้วก็ปูโย แล้วก็ Roberto Carlos ครับเนี่ยสองตัวนี้ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือปูโยกับคาร์ลอสครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเอาคาร์ลอสไง เพราะว่าผมเหลือแค่ตัวเดียวไง ผมจะครบทีมแล้ว full เรอัลมาดริดเนี่ย นี่ครับ ก็ไปใช้สอยกันได้ครับ มันเดือนหนึ่งมันจะมาสี่ตัวถึงห้าตัวนี่แหละครับ มาให้แลกสำหรับใครที่อยากได้ตัวอะไรก็ไปแลกกันได้ครับ นี่ครับปูโยเวอร์ตันที่เก้าสิบห้าไอ้เก้าสิบหกนะครับ ถ้า boost นี่เก้าแปดนะครับปูโยเก้าแปดหรือเก้าเจ็ดวะ น่าจะเก้า เก้าสิบแปดนะ ส่วนคาร์ลอสนี่ถ้า boost แล้วเก้าหกนะครับ ไม่ boost เก้าสี่แต่คือผมขาดแค่ตัวเดียวไง ผมจะได้ละมาไทเดลิกก็แนะนำนะครับ ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย ทองเอ้ยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย eFootball Point ในการแลกนะครับ ตันเก้าแปดนี่ครับคาร์ลอสครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ถนัดเท้าซ้ายครับ ลูกปั่นไซส์เก้าเก้านะครับ speed เก้าแปด ลูกตั้งเตะเก้าสิบเจ็ดนะครับ ถ้า boost นะครับ มาแลกกันเลยครับ มาแล้วครับ คือผมอยากได้มานานแล้วมันไม่ออกมาสักให้แลกสักทีอะครับ คือเดือนนี้มาให้แลกคือโคตรดีใจอะจริงๆเพราะผมผมอยากได้คาร์ลอสมาก เอาไปเล่นฟรีคิกเอาไปเล่นมุมเปิดก็ได้นะครับ เป็นสายเติมเกมนะครับ เนี่ยคาร์ลอสน่าจะเป็นสไตล์สไตล์เติมอ่ะอืมแบ็คแบ็คซ้ายแบบเติมอ่ะเติมบ่อยอืมนี่ครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวอะไรก็ไปแลกกันได้นะครับ แล้วก็ eFootball Point ช่วงนี้มันจะแจกเอ่อให้เล่นมา ให้เราเล่นเอาประมาณได้ประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ ก็จะหมดแล้ว เป็นโค้งสุดท้าย นี่ครับ จับเข้าทีมเลยครับ นี่ครบแล้วครับผม ที่เหลือก็ไปปั้นไปปั้นเอาให้มันทีมสปิริตเก้าสิบเก้านะครับ ให้มันเล่นเล่นเข้าเข้ากันเออนี่ครับ จับไปเปิดเลยครับ คาร์ลอสเปิดเก้าสิบเอ็ดเองเหรอ ก็มันมี skill เปิดนะครับ คาร์ลอสมี skill cross อืม นี่ครับ ครบ ครับ เราฝากด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
So now I gotta say goodbye.